สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้
あれ、
ผมจะมา
ドドコどこ？
พูดเกี่ยวกับ โลกที่หก นั่นก็คือสำหรับ Adventure Rank สี่สิบห้า นะครับ ช่วง สี่สิบห้า ถึง สี่สิบเก้า อ่า อี เอส ซี จะเห็นว่าระดับโลกเป็น หก นะ เมื่อคุณเลเวล สี่สิบห้า ปุ๊บ จะยังไม่ หก จะมี quest ตรงนี้ อ่า วิ่งเข้ามา แล้วให้เราไปอัพระดับโลกที่ dungeon นี้เหมือนเดิมสวนฤดูร้อน พอเราอัพปุ๊บ เอ้ย พอเราเล่นผ่านนะครับ
爆弾持ちすぎたのかな。
คุณก็จะได้ Luxury Chest หนึ่งกล่อง ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคยได้เห็นมานานก็คิดถึงมาก และหลังจากนั้นระดับโลกก็เข้าสู่ระดับที่หก อ่า พอเข้าปุ๊บ ผมทำอะไรบ้าง ผมก็ ผมซึ่งกัก อ่า กัก เอ่อ มังกรไม่ลงไว้กับ กับหมาป่าไม่ลงไว้ เพราะว่าผมคำนวณแล้วว่าผมโลกที่หกทันนะครับ ก็ไปลง
あれ、
ไปลงก็ผลประกอบการก็ดี
ドド
แต่ว่าออฟก็ยังไม่ตรงเหมือนเดิม ออฟไม่สวยเหมือนเดิม แต่ก็ได้ของทองมา ได้ของทอง อัพพรสวรรค์อะไรมาประมาณนั้น
我が命を聞きたまえ。おとなしく捕まれ。
バーバラ。おたったた。よいしょ。
ดุจริงๆ นี่ไงได้หนังสือนะครับ ได้หนังสือโปรโตไทป์มาด้วย เอ่อ Wireless Spirit Box แล้วก็ เอ่อ หมอกเลไล เลไลนะโลกหกเนี่ยคุ้มค่าละ อย่างเช่นหมอกทองนะได้ หกหมื่น หมอก ดอกไม้แห่งการชิเนะ จะได้ สี่ถึงห้า เล่ม ก็คือแต่ก่อนโลกห้าเนี่ยมันสุ่ม สามถึงสี่ สามถึงสี่ พอเป็นโลกหกมันกลายเป็น สี่กับห้า ก็คุ้ม คุ้มที่จะฟาร์มตรงนี้สำหรับการปั้นตัวละคร ส่วน monster บน field บน field ทั่วไปที่เราเจอ เอ่อ เท่าที่ผมเห็นนะ เลเวลต่ำสุดจะอยู่ที่ หกสิบหก เลเวลสูงสุดพวกโซนหลังๆเลย เมืองหลีเยี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะ ก็ตึงๆมือบ้างนะ นิดนึง นิดนึงนะครับ แต่ก็โดยรวมไม่มีปัญหาอะไร เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกัน สำหรับการดำรงชีวิตอยู่บนแผนที่ปกตินะ ส่วน dungeon dungeon ที่เราฟาร์มเป็นประจำ ณ ตอนนี้การันตีของทองทุกครั้งที่ลงยังต่ำหนึ่ง การันตี แต่ว่า monster ข้างในจะมีรูปแบบเปลี่ยนไปนะ ใครที่เคยลงดันไหนเป็นประจำ คุณจะรู้ คุณจะรู้เลยว่า เอ้ย มันเปลี่ยนไป ซึ่งผมก็เดี๋ยวเอาคลิปลงเป็นตัวอย่างให้ดูดันหนึ่ง รวมถึงตอนเคลมของด้วยละกัน
走るより飛ぶ方が早いよ。
元気出してよ。
風だ。おっ。ふう。走るより飛ぶ方が早いよ。風だ。おっ。おっ。ふう。走るより飛ぶ方が早いよ。足元に気をつけて。逃げようなんて思わないでよね。
はじけろ。
一緒に遊ぼうよ。ふう。
お、
ミュージックスタグリーン。
風だ。
よし、なんななん。
一緒に遊ぼうよ。ふう。はあ。走るより飛ぶ方が早いよ。走るよ、逃げようなんて思わないでよね。
よいしょ。
ここだよ。
剣を入れよ。
เอ่อ มอนสเตอร์ข้างในจะเป็นเลเวล เก้าสิบ ซึ่ง เอ่อ ตัวละครเราเนี่ย มันจะเลเวล แปดสิบ ตันอยู่
あれ、
ไม่สามารถเลื่อนขั้นได้จนกว่าจะมี
ドドコどこ？
ranking ผจญภัย ห้าสิบ นะ พูดง่ายๆคือเวลาลงดันเนี่ย เราต้องรับมือมอนสเตอร์เลเวล
あれ、
เก้าสิบ
ドド。
โดยที่ตัวเราเนี่ย เลเวล แปดสิบ ซึ่งมันก็ยากอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็น dungeon ที่เราลงเป็นประจำ ก่อนหน้านั้นลงเป็นประจำอยู่แล้วที่โลกห้า เอ่อ มีความเชี่ยวชาญ ก็สามารถลงได้ไม่ยากนัก แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องช่วยในการลงดันหรือว่าสู้กับบอสนะ ก็คืออาหารนะครับ ผมเนี่ยทำอาหารมาแทบไม่ได้กิน แต่ว่าพอไปลง dungeon หรือว่าไปซัดกับบอสมังกร บอสหมาป่า ก็กินนะครับ ต้องใช้แล้ว ดังนั้น เอ่อ การฟาร์มหาวัตถุดิบการทำอาหารเนี่ย
あれ？
ก็จะมีบทบาทมากขึ้นหลังจากนี้นะ แล้วก็ เอ่อ ลองไปฟาร์มบอสดูนะ พวกบอสลูกบาศก์ บอสน้ำ บอสดอกไม้อะไรพวกเนี้ย ก็เผื่อว่ามันจะการันตีทองให้ไหม ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ได้การันตีทอง ซึ่งตรงนี้
爆弾。
อ่า ผมก็เคยได้ข้อมูลจากเพื่อนๆที่มาดูในสตรีมมาแหละ เขาก็บอกว่าบอสพวกนี้ไม่การันตีอยู่แล้ว แต่ผมก็ไปตีอะ เผื่อๆฟลุกว่าจะได้ทองมั่งนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ได้นะ โดยเฉพาะบอสน้ำ บอสน้ำนี่อยู่ในขั้นที่ อืม ยากนะ ยากอยู่ ต้องมีตัวบาบาร่าฮิลแรงๆ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ artifact เลย
今日ね、クレー変わった模様の特を捕まえたんだ。
ส่วนเรื่องการ
見たことない模様だから見てみる？
เตรียมตัว นะครับ เอ่อ จาก ห้า ไป หก เนี่ย ผมคิดว่าใครที่ขึ้น ห้า มาได้เนี่ย พื้นฐานตัวละครดีแล้วล่ะ ขึ้น หก ไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าคุณฟาร์มได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ส่วน Original Resin ที่คุณดองไว้ จริงๆ ผมก็ใช้หมดตั้งแต่โลกห้าแล้วล่ะ นะ เก็บไว้นิดหน่อย แต่ถ้าถ้าใครดองไว้นะ โลกหกนะครับ ใช้เลย เพราะว่า Artifact ทองมาเนียนๆมาแน่ๆ
あれ？ど
นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้น ลุ้นอย่างเดียวคือ ออฟตรงไหม แค่นั้นเอง อ่ะ งั้นก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรละ ขอบคุณที่ตามรับชมกันมาตลอดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ